บทที่สองร้อยยี่สิบเก้าความผิดปกติในร่างกายของ Kiana เมื่อมองดูหญิงสาวบนเตียงกับลูไคอังอยู่ใกล้ชิดกันขนาดนี้ซีก็รู้สึกไม่ค่อยสบายใจเธอถามเบรนยอด้วยเสียงเบาๆพี่เบรนยอพี่รู้จักพี่สาวคนสวยคนนี้ไหมคะ ซีไม่ค่อยแน่ใจนักเมื่อมองดูคนที่หน้าตาสวยงามตรงหน้าก็คิดไปเองว่าเธอเป็นผู้หญิงแต่หน้าอกที่แบนราบก็ทำให้เธอไม่ค่อยมั่นใจในการตัดสินใจของตัวเองเท่าไหร่ อืมเบรนยอพยักหน้าแล้วก็เริ่มไขข้อสงสัยให้ซีหัวหน้าห้อง Fu Hua ตอนที่ฉันกับยายบ้า Kiana เพิ่งจะมาถึง เอส ที เฟรเยอร์ก็เป็น Valkyrie ระดับ A แล้วล่ะฝีมือแข็งแกร่งอย่างน่าทึ่งและเธอก็ถือได้ว่าเป็นอาจารย์ของพี่ลูไคอังถ้าเบรนยอจำไม่ผิดคัมภีร์ดาบไทสวีซึ่งเป็นวิชาการต่อสู้ชั้นยอดของเชนโจก็คือหัวหน้าห้อง Fu Hua ที่สอนให้พี่ลูไคอัง อะเป็นเป็นอาจารย์ของชิงซีหน้าแดง ถ้าอย่างนั้นเธอก็ต้องเรียกด้วยสิ การเปลี่ยนแปลงบนใบหน้าของซีเบรนยอมองเห็นอยู่ในสายตา ซีเธอคิดเรื่องไม่ดีไม่งามอะไรอยู่อีกแล้วใช่ไหมเบรนยอทำท่าเหมือนมองทะลุเธอไปแล้ว ไม่มีไม่มีค่ะซีโบกมือเล็กๆปฏิเสธอย่างรวดเร็ว ซีดราวกับรู้สึกเจ็บที่ต้นคอลูไคอังที่ค่อยๆตื่นขึ้นมารู้สึกไม่ค่อยสบาย ยาลูกศิษย์ตื่นแล้วเหรอ ใบหน้าของเซนทีกับลูไคอังอยู่ใกล้กันมากแทบจะชิดกันแล้ว ลูไคอังที่ในใจร้องว่าทนไม่ไหวแล้วก็รีบใช้มือดันใบหน้าที่สวยงามของเซนทีออกไป ลูไคอังรู้สึกเหมือนตัวเองป่วยตอนนี้เขาไม่สามารถทนต่อการยั่วยวนได้เลยสัญชาตญาณของร่างกายถึงกับไม่ฟังการควบคุมของเหตุผลตัวเองแบบนี้บางครั้งเขาก็รู้สึกแปลกหน้ากับตัวเอง หรือว่าฉันจะคิดว่าตัวเองเป็นไปแล้วจริงๆหรือว่าเป็นผลข้างเคียงจากการที่เมคอยพูอักเขาอยู่เรื่อยๆหรือว่าเพราะดอกไม้คริสตัลสีชมพูที่หน้าอกนี้ ลูไคอังไม่เข้าใจความคิดของเขาสับสนวุ่นวายไปหมด อาจารย์ลูไคอังเรียกเซนทีอย่างจริงจัง มีอะไรเหรอเซนที สงสัย เธอช่วยทำให้จินตนาการเรื่องแบบนั้นในใจของฉันจางลงได้ไหม เซนทีได้ยินดังนั้นก็ตกอย่างภาคภูมิใจทันทีเอ๊ะฉันนึกว่าเรื่องอะไรที่แท้ก็แค่นี้เองเหรอสำหรับฉันแล้วมันง่ายนิดเดียวเองจินตนาการก็เป็นความคิดอย่างหนึ่งของจิตสำนึกสำหรับฉันแล้วมันก็แค่เรื่องง่ายๆ แปะเสียงดังเปรี้ยงเซนที ดีดนิ้ว ติ้งสภาพจิตใจที่เคยปั่นป่วนราวกับคลื่นลมก็หยุดนิ่งลงทันทีหยดน้ำหยดหนึ่งหยดลงไปในนั้นคลื่นระลอกเล็กๆก็แผ่กระจายออกไปรอบๆสุดท้ายทุกอย่างก็กลับสู่ความสงบ ดวงตาที่เคยขุ่นมัวของลูไคอังจู่ๆก็กลับมาสดใสขึ้น เมื่อมองไปที่เซนทีสายตาของเขาก็ไม่ได้มีความปรารถนาที่ยากจะบรรยายอีกต่อไป ไม่รู้ทำไมเซนทีเมื่อมองดูดวงตาที่นิ่งสงบขึ้นเรื่อยๆของลูไคอังก็รู้สึกว่าตัวเองเหมือนกับทำเรื่องที่ไม่ดีต่อตัวเองไปซะแล้ว แต่ไอ้ศิษย์ทรยศคนนี้ไม่ควรจะกลับมาเป็นปกติมากขึ้นเหรอตรงไหนมันผิดปกติกันแน่เซนทีคิดไม่ออก ลูไคอังลองกำหมัดดูเปลวไฟก็ปรากฏขึ้นมาจากความว่างเปล่าพลังของเขาฟื้นฟูแล้ว ลูไคอังมองเซนทีแล้วก็ยิ้มอาจารย์ขอบคุณนะ คำขอบคุณและการชื่นชมของลูกศิษย์ทำให้เธอสูญเสียความสามารถในการคิดไปทันทีในใจรู้สึกสบายอย่างยิ่ง หลังจากจัดเสื้อผ้าที่ค่อนข้างยุ่งเหยิงบนตัวเสร็จลูไคอังก็เพิ่งจะสังเกตเห็นว่าในห้องยังมีคนอีกสองคน ลูไคอังเลิกคิ้วเบรเนียซีพวกเธอมาอยู่ที่นี่ได้ยังไง พูดพลางจ้องมองหญิงสาวทั้งสองอย่างเขม็งเพราะตอนที่สายตาถูกบดบังเมื่อกี้ก็มีคนสองคนพอดี เบรเนียพยายามทำให้สีหน้าของตัวเองดูเป็นธรรมชาติที่สุดแล้วก็พูดตามความจริงพวกเรามาหาพี่ลูไคอังค่ะเพราะพี่เคยบอกว่าจะกลับมาเร็วๆนี้แต่เวลาก็ผ่านไปนานแล้วยังไม่มีข่าวคราวพวกเราเป็นห่วงพี่มาก ฉันนี่เป็นไรแค่ติดธุระเล็กน้อยก็เลยไม่ได้กลับไปตามเวลาสำหรับเรื่องที่ตัวเองถูกเมลอบทำร้ายแล้วกักขังไว้นั้นลูไคอังไม่อยากจะพูดออกมาเพราะมันน่าอายมากจริงๆสายตาของเบรเนียดูน้อยใจเรื่องเล็กน้อยที่พี่ลูไคอังพูดถึงคือการมาอยู่กับหัวหน้าห้อง Fu Hua ที่นี่เหรอคะ อื้ออื้อซีก็พยักหน้าเห็นด้วย ลูไคอังก็นึกถึงความทรงจำที่ไม่ดีบางอย่างอีกครั้งถ้าไม่ใช่เพราะเขาไม่มีพลังแล้วจะเกิดเรื่องแบบนี้ได้อย่างไร เออลูไคอังกำลังจะเริ่มโกหกที่ฉันมาอยู่ที่นี่ชั่วคราวก็เพราะว่าคัมภีร์ดาบเทศวีของฉันมาถึงจุดคอขวดก็เลยมาที่นี่เพื่อลองใช้ชีวิตเรียบง่ายเพื่อขัดเกลาจิตใจเพื่อแสวงหาการทะลวงผ่าน ถ้าอย่างนั้นตอนนี้พี่ลูไคอังก็ทะลวงผ่านเสร็จแล้วสินะคะงั้นก็กลับไปกับพวกเราได้แล้วใช่ไหมคะเบรเนียไม่ได้ไปสืบเสาะความจริงของคำพูดเมื่อกี้ของลูไคอังเธอจะเข้าประเด็นเลย แค่แค่ลูไคอังกระแอมสองทีแล้วก็พูดว่าอือแน่นอนสิ แต่ลูไคอังเปลี่ยนเรื่องตอนนี้ Kiana สลบอยู่ฉันต้องไปดูเธอก่อนว่าเธอเป็นยังไงบ้าง หืมกลิ่นอายที่คุ้นเคยเป็นซีรินเธอจะตื่นขึ้นมาแล้วเหรอนี่คือผลลัพธ์หลังจากที่ลูไคอังตรวจสอบร่างกายของคีออน แน่นอนซีรินจะตื่นแล้วไม่น่าจะเป็นซีรินที่มีความทรงจำครบถ้วนจะตื่นขึ้นมาแล้วและยังอยู่ในสภาพที่โกรธจัดอีกด้วย ในโลกแห่งจิตใจส่วนลึกของ Kiana Kiana มองทุ่งหิมะที่คุ้นเคยก็อดไม่ได้ที่จะตะลึงเธอมาอยู่ที่นี่อีกแล้วเหรอ แกรกแกรกคีออนย่ำเท้าไปบนหิมะเดินไปข้างหน้า ในส่วนลึกของหอคอยบาบิโลนหญิงสาวผมสีม่วงที่น่ารักก็ลืมตาสีทองขึ้นมาผนึกที่อาจารย์ของลูคายัง Fu Hua ทำไว้กับความทรงจำของเธอถูกปลดออกแล้วตอนนี้เธอโกรธมากเพราะพี่ชายหลอกเธอทั้งๆที่เคยบอกว่าจะมารับเธอเร็วๆนี้ บทที่สองร้อยสามสิบซิรินตื่นแล้ว โดยไม่รู้ตัวเคียนก็เดินมาถึงหน้าบ้านหลังหนึ่งเธอไม่รู้ว่าทำไมถึงเดินมาที่นี่ราวกับว่ามีพลังลึกลับบางอย่างคอยนำทางเธอมายังสถานที่แห่งนี้ เธอค่อยๆผลักประตูเข้าไปและแวบแรกก็เห็นชายคนหนึ่งที่มีใบหน้าซื่อสัตย์และจริงใจกำลังเดินไปมาอยู่หน้าห้องหนึ่งด้วยสีหน้าวิตกกังวลอย่างยิ่ง นี่กำลังทำอะไรกันอยู่คีออนพึมพำกับตัวเองด้วยความสงสัย ในขณะนั้นเองเสียงร้องของทารกก็ดังขึ้นมาอย่างกระทันหันแวะแวะแวะเสียงนั้นใสดังกังวานเคียนตกใจจนตัวสั่นโดยไม่รู้ตัวหลังจากตั้งสติได้เธอก็เข้าใจในที่สุดว่าเกิดอะไรขึ้นที่นี่ เมื่อประตูห้องค่อยๆเปิดออกผู้หญิงคนหนึ่งอุ้มเด็กที่ห่อด้วยผ้าห่มผืนเล็กๆเดินออกมาคีเออถึงได้เข้าใจในที่สุดว่าคนเหล่านี้กำลังต้อนรับชีวิตใหม่ที่กำลังจะมาถึง เธอยืนนิ่งๆอยู่ข้างๆมองดูเหตุการณ์ทั้งหมดในใจก็เกิดความรู้สึกที่แปลกประหลาดขึ้นมานี่เป็นครั้งแรกที่เธอได้เห็นการกำเนิดของชีวิตใหม่ด้วยตาของตัวเองฉากแบบนี้ทำให้เธอรู้สึกทั้งแปลกใหม่และประทับใจ ตั้งแต่ที่เธอมีความทรงจำของตัวเองมาก็มีเพียงซีกฟรีอยู่เคียงข้างเธอมาโดยตลอดเธอไม่รู้อะไรเลยเกี่ยวกับที่มาและครอบครัวของตัวเองเธอไม่รู้ด้วยซ้ำว่าแม่ของเธอคือใครและไม่เคยได้สัมผัสกับช่วงเวลาที่อบอุ่นเช่นนี้มาก่อน ว่าไปแล้วพ่อบ้าคนนั้นหายไปไหนแล้วนะไม่ได้เจอเขานานมากแล้วถ้าเขารู้ว่าฉันมีคู่ชีวิตในอนาคตแล้วเขาจะต้องดีใจมากแน่ๆแล้วพี่ชายยังดีกับฉันขนาดนี้อีก ในขณะที่ความคิดกำลังล่องลอยภาพตรงหน้าก็เปลี่ยนไปทารกที่เพิ่งเกิดเมื่อครู่บัดนี้สามารถเดินและพูดได้แล้ว เดี๋ยวก่อนคีออนมองลูไคอังที่เดินตามหลังทารกที่เพิ่งเกิดคนนั้นเธอตกใจเล็กน้อยเด็กคนนี้หน้าตาเหมือนพี่ชายมากหรือว่าเขาเป็นลูกของพี่ชายกับคนอื่น อือไม่ใช่ใช่คีออนส่ายหัวอย่างแรงถ้าที่นี่คือไซบีเรียก่อนการปะทุของ Honkai ครั้งที่สองงั้นเด็กคนนี้อาจจะเป็นพ่อของพี่ชายงั้นเหรอ พวกเขาหน้าตาเหมือนกันมากจริงๆถ้าจะบอกว่าไม่มีความสัมพันธ์กันเลยคีออนเนอร์ไม่เชื่อเด็ดขาดเอาเป็นว่าตอนนี้เธอจะถือว่าคนคนนี้เป็นพ่อของพี่ชายไปก่อนแล้วกัน ในเมื่อเป็นพ่อของพี่ชายก็เท่ากับเป็นพ่อของเธอด้วยคีออนเนอร์หน้าแดงเล็กน้อยเห็นได้ชัดว่ายังไม่พร้อมที่จะเจอหน้าผู้ใหญ่หรืออาจจะกำลังนึกถึงเรื่องที่มีความสุขอยู่ ภาพในฉากเปลี่ยนไปอีกครั้งทารกในสายตาของคีออนเนอร์เติบโตขึ้นเป็นหญิงสาวที่งดงามในพริบตาส่วนเด็กชายที่หน้าตาคล้ายกับลูไคอังก็เติบโตเต็มที่แล้วนอกจากคิ้วตาท่าทางและอารมณ์ที่ไม่เหมือนกับลูไคอังแล้วส่วนอื่นๆก็เหมือนกับถอดแบบออกมาจากพิมพ์เดียวกัน คราวนี้คีออนเนอร์ยิ่งมั่นใจมากขึ้น คีออนเนอร์สังเกตต่อไปแต่ยิ่งมองเธอก็ยิ่งรู้สึกว่ามีบางอย่างผิดปกติเพราะเด็กผู้หญิงคนนี้ก็คือ Hesker of the Void ที่อยู่ในตัวเธอไม่ใช่เหรอก่อนหน้านี้เธอเคยเห็นรูปลักษณ์ของแฮสเคอร์คนที่สองโดยบังเอิญตอนที่เข้าไปในโลกจำลอง เอ๊ะคีออนร้องออกมาด้วยความตกใจเพราะทุกสิ่งรอบตัวเธอหายไปหมดสิ้นเหลือเพียงความมืดมิดที่ไม่มีที่สิ้นสุด ซิรินขมวดคิ้วมองคีออนแล้วพูดด้วยน้ำเสียงเย้ยหยันว่านี่มันวาคิรีที่แข็งแกร่งที่สุดของชิกเซลคีออนเนอร์คัสเลเนอร์ไม่ใช่เหรอ แฮสเคอร์คนที่สองคีออนเนอร์จ้องมองอย่างโกรธเคือง เชอะซิรินเบ้ปากอย่างดูถูกพูดเหมือนกับว่าตัวเธอไม่ใช่ยังไงอย่างนั้นจนถึงตอนนี้ก็ยังไม่ยอมรับความจริงเธอก็เป็นแค่ภาชนะของฉันเท่านั้นแหละ คีออนเนอร์ไม่สนใจคำพูดของซิรินเลยเธอไม่แคร์อะไรทั้งนั้น คีออนเนอร์ฉันขี้เกียจจะเถียงกับเธอในเมื่อเป็นแบบนี้ก็ให้เธอได้เห็นความเก่งกาจของฉันซะหน่อย ชวิงชวิงชวิงหลุมดำนับไม่ถ้วนปรากฏขึ้นล้อมรอบซิรินในทันทีภายในหลุมดำมีแสงสว่างวาบขึ้นมาอย่างต่อเนื่องราวกับว่าจะมีบางสิ่งบางอย่างโผล่ออกมาได้ทุกเมื่อ คีออนเนอร์โบกมือทั้งสองข้างซัสเทสและจำนวนมากพุ่งออกมาจากหลุมดำอย่างต่อเนื่องแต่ละเล่มเต็มไปด้วยพลังงานที่น่าสะพรึงกลัวพุ่งเข้าใส่ซิรินราวกับห่าฝน คีออนเนอร์ต้องเติมเงินเข้าไปแน่ๆไม่อย่างนั้นจะทนทานขนาดนี้ได้อย่างไร อย่างไรก็ตามเมื่อเผชิญหน้ากับการโจมตีที่หนาแน่นเช่นนี้ซิรินกลับดูถูกเหยียดหยามอย่างยิ่งเธอยกมุมปากขึ้นเล็กน้อยแล้วเยาะเย้ยว่าเธอยังคงอ่อนแอและไร้พลังเหมือนเช่นเคย พูดจบซิรินก็กำมือขวาเบาๆ Subspace Lance ที่พุ่งเข้าหาเธอราวกับถูกพลังที่มองไม่เห็นควบคุมไว้พลันหยุดนิ่งกลางอากาศทันใดนั้น Subspace Lance เหล่านั้นก็สลายไปในอากาศราวกับสูญเสียพลังงานไป ลางสังหรณ์ไม่ดีผุดขึ้นในใจของ Kiana เธอตัดสินใจทันทีร่างของเธอหายวับไปและถอยห่างออกไป ทันทีที่เธอเพิ่งจะเคลื่อนตัวออกจากตำแหน่งเดิม เสียงดังสนั่นก็ดังขึ้น Subspace Lance ทั้งหมดปรากฏขึ้นในตำแหน่งที่เธอเคยยืนอยู่เมื่อครู่หากเธอไม่ตอบสนองเร็วพอ ป่านนี้คงถูกแทงจนพรุนไปแล้ว น่าเบื่อซิรินชำเลืองมอง Kiana ที่กำลังหนีอย่างทุลักทุเลแล้วก็ไม่คิดจะเล่นเกมไร้สาระพวกนี้กับเธออีกต่อไปเธอจะไปทำธุระของเธอแล้ว ร่างของซิรินสลายไปเหลือเพียง Kiana ยืนเศร้าใจอยู่คนเดียว บ้าจริง มีปัญญาจริงก็อย่าหนีสิฉันยังไม่ได้แสดงฝีมือทั้งหมดเลยนะ Kiana ตะโกนท้าทายแต่ไม่มีใครตอบกลับมา โลกภายนอกลูไคอังที่เฝ้าอยู่ข้าง Kiana ตลอดเวลาราวกับสัมผัสได้ถึงบางอย่าง Kiana ที่นอนอยู่บนเตียงก็หายตัวไปในทันทีจากนั้นร่างหนึ่งก็ปรากฏขึ้นอย่างเงียบเชียบแขนเรียวบางคู่หนึ่งโอบรอบคอของลูไคอังจากด้านหลัง Kiana เป่าลมร้อนใส่ต้นคอของลูไคอังแล้วรอยยิ้มก็ค่อยๆแปลกไปพี่ชายไม่ได้เจออาการนานเลยนะ ซีรินเธอตื่นแล้วเหรอเมื่อเผชิญหน้ากับการยั่วยวนของ Kiana ลูไคอังก็ไม่หวั่นไหว ซิรินต้องการจะจูบแก้มของลูไคอังแต่เธอกลับพลาดไปคนที่เพิ่งถูกเธอกอดไว้อย่างแน่นหนาก็หนีออกจากอ้อมกอดของเธอไปได้ ใบหน้าเล็กๆของเธอแสดงความไม่พอใจพลังงานแห่งความแค้นปะทุออกมาจนแทบจะเป็นรูปเป็นร่าง ทำไมต้องหลบซิริน ถาม ซิรินในเมื่อเธอตื่นแล้วก็อย่าหาเรื่องได้ไหมลูไคอังพูดอย่างสงบ ทำไมคุณเคยบอกว่าจะดูแลฉันไปตลอดชีวิตซิรินอารมณ์พลุ่งพล่าน